ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะเพิ่งจะพูดไปเรื่องของ Roadhog จะมีการ buff skill เพิ่มขึ้นมานะครับ วันนี้ครับก็มีข่าวเพิ่มมาอีก แต่ว่าเป็นของ Junkrat ครับ ตัวละครนี้กำลังจะมีการ buff เพิ่มเช่นกัน แถมยังเป็นการ buff ในลักษณะที่คล้ายๆกันด้วยนะครับ ก็คือไม่ใช่แค่ปรับ damage ปรับ cooldown อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเป็นการแก้ skill ใหม่ 1 skill ไปเลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้ครับเริ่มต้นขึ้นมาจากการที่มีผู้ใช้เว็บบอร์ดคนหนึ่งของ Overwatch ครับได้บอกว่า Junkrat นั้นน่าจะมีการแก้นะ แล้วเขาก็ออกความเห็นนะครับว่าน่าจะให้ระเบิดกรดของ Junkrat นั้นมี damage ลดลงมาเหลือ 90 แต่ว่าเพิ่ม damage ของกับดักนะครับเป็น 110 นะครับแล้วก็ทำให้ระเบิดนะที่โดนลด damage นะครับมี cooldown ลดลงเหลือแค่ 4 วินาทีก็พอ ผลก็คือถ้าหากว่าใช้กับดักกับระเบิดคู่กันจะได้ 200 damage นะครับและถึงแม้ว่าระเบิดกรดเนี่ยจะถูกลด cooldown มาเหลือแค่ 4 วินาทีครับแต่ด้วย damage ที่น้อยลงเหลือแค่ 90 ครับ 2 ครั้งเนี่ยรวมกันได้แค่ 180 damage เท่านั้นทำให้ไม่สามารถฆ่าตัวละครที่มีเลือด 200 ได้ ตรงนี้ถูกจัดมาเพื่อความสมดุลของเกมนะครับและด้วย cooldown ที่ลดลงครับของระเบิดกรดจะทำให้ Junkrat นั้นสามารถเคลื่อนที่ได้มากขึ้นนะครับบางครั้งเนี่ย Junkrat จะต้องหนีออกจากพื้นที่ต่างๆเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้ว Junkrat เนี่ยไม่ค่อยสู้ในระยะประชิดอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าโดนตัวละครอย่างวินสตันหรือว่าเกนจิเข้าประชิดเนี่ยบางทีมันหนีไม่ทันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเข้ามาแก้ ในขณะเดียวกันครับถ้าหากว่าใช้ระเบิดกรดคู่กับการยิงธรรมดาครับจะได้ damage อยู่ที่ประมาณ 210 damage ซึ่งจุดนี้สามารถใช้ทำ damage หลักได้นะครับเพื่อฆ่าตัวละครที่มีเลือด 200 ครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ครับคือความเห็นจากผู้เล่น Overwatch คนหนึ่งที่เข้ามาใช้เว็บบอร์ดไม่ใช่ทีมงานแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าในกระทู้นี้ครับ Jeff Goodman Principal Designer ก็ได้เข้ามาตอบครับว่าสิ่งที่เขาออกความเห็นนั้นค่อนข้างใกล้เคียงกับสิ่งที่ทีมงานพยายามจะทำให้เขาเป็นอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังทดสอบกันเองอยู่ สิ่งที่เขากำลังปรับครับก็คือให้ Junkrat นั้นสามารถใช้ระเบิดกรดได้ 2 อันนะครับนั่นหมายความว่าสามารถทำ damage ได้มากขึ้น แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ออกจากจุดเดิมได้เร็วขึ้นด้วยนะครับถ้าหากว่าใครคิดไม่ออกครับมันก็จะคล้ายๆกับที่ซิมิตราสามารถถือป้อมได้ 6 อัน แล้วก็สามารถใช้เรียงกันไปได้เรื่อยๆนะครับของ Junkrat ก็น่าจะเป็นแนวว่าสามารถเขาเรียกอะไรอะวางระเบิดแล้วกดแล้วก็วางระเบิดแล้วกดได้อีกรอบหนึ่งนะครับถึงจะทำการ cooldown แบบที่ใช้ไม่ได้นะครับซึ่งจากที่มองดูเนี่ยคิดว่าตรงนี้ครับถูกปรับขึ้นมาเพื่อให้ Junkrat นั้นสามารถสู้กับเทคนิคแบบ dive ได้มากขึ้นนะครับเผื่อว่าใครไม่ได้ดูตอนก่อนหน้านี้นะครับการใช้เทคนิคแบบ dive ก็คือการที่ทีมบุกนะครับใช้ตัวละครเคลื่อนที่เร็วทั้งหมดเลยนะครับในทีมเพื่อที่จะบุกเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็สู้นัวกันในนั้นนะครับทำให้การ ป้องกันแนวหน้าของพวกโอริซ่าหรือว่าไลฮาร์ดเนี่ยไม่เป็นผลนะครับแล้วก็สามารถฆ่าตัวละครแนวหลังอย่างเมอร์ซี่หรือว่า healer ต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับ ซึ่งการเปลี่ยนแบบนี้ครับนอกจากจะทำให้ Junkrat นั้นสามารถหนีออกมาจากสถานการณ์แบบนี้ได้ง่ายขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นขว้างระเบิดไปอันหนึ่งแล้วก็ถือไว้อันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็รอ cooldown มันกลับมา2อันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเก็บมา2อันไม่ทันนะครับเราก็ยังมี1ลูกครับที่สามารถหนีออกมาจากเหตุการณ์ตรงนั้นได้ซึ่งการใช้ระเบิดกด2อันเนี่ยอันที่จริง Junkrat สามารถทำได้มานานมากแล้วแต่มันค่อนข้างวุ่นวายครับก็คือโยนระเบิดออกไปแล้วก็ไม่กดนะครับรอให้ cooldown กลับมาเต็มก่อนเราก็จะสามารถใช้ระเบิดได้2อันถูกไหมอันนั้นระเบิดเสร็จปุ๊บวางอีกอันหนึ่งแล้วก็กดต่ออันนี้ก็จะไม่ต้องรอแล้วนะครับซึ่งผลของมันครับนอกจากจะทำให้สามารถเข้าออกจากพื้นที่ต่างๆได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับยังทำให้ Junkrat นั้นสามารถใช้ระเบิดอันนี้ได้ติดกันถึง3อันนะครับด้วยเทคนิคเดิมนั่นแหละก็คือโยนออกไปรอ cooldown ครับพอมี2อันปุ๊บก็ใช้ได้3อันติดนะครับหรือก็คือ Junkrat จะสามารถลอยขึ้นฟ้าได้3ครั้งติดกันนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้ Junkrat นั้นสามารถต่อสู้กับฟาราได้ง่ายขึ้นแต่ถึงอย่างนั้น Junkrat ก็ยังคงไม่ใช่ตัวละครหวังผลสำหรับการเคาน์เตอร์ฟาราอยู่ดีแต่ว่ามันก็ฟังดูเก่งขึ้นเยอะเลยเหมือนกัน นอกจากนี้ครับเจฟฟูดแมนยังบอกอีกนะครับว่าเขาอยากให้ ultimate ของ Junkrat นั้นดีกว่านี้สักหน่อยนะครับซึ่งอาจจะเป็นการเพิ่มความเร็วของล้อที่วิ่งนะครับหรือว่าเป็นการเพิ่ม HP ให้กับล้อนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่2อย่างคู่กันแน่นอนแต่ตอนนี้กำลังทดลองกันอยู่ครับ สรุปนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ผมเชื่อว่าน่าจะมาไม่ห่างจาก Roadhog เท่าไหร่นะครับใน PTR นะก็คือจะมีระเบิดกด2อันติดตัวไว้นะครับและมี ultimate ที่ดีขึ้นสำหรับ Junkrat นั่นเองเอาละครับสุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ครับผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมายอย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปและในตอนนี้ครับช่องของผมได้มีการย้ายไลฟ์ทั้งหมดไปที่ Twitch แล้วนะครับอย่าลืมตามไปเล่นด้วยกันแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ